แล้วแต่แกเลยมายถ้าเกิดว่าแกไม่ให้แล้วก็ฉันจะไปอาละวาดที่บริษัทแกทุกวันเลยฉันจะทำให้แกนะเงยหน้าไม่ได้ในที่ทำงานเลย
ใช่ จะทำให้ขายของไม่ได้เลยสักชิ้นคอยดูสิ
แม่คิดว่าแม่เอาเรื่องนี้มาขู่มายแต่คิดว่ามายจะกลัวอย่างเงี้ยเหรอคะเชิญเลยค่ะอยากจะไปอาละวาดอยากจะทำอะไรกันก็เชิญเลยความยุติธรรมเนี่ยมันอยู่ที่ใจคนครอบครัวเห็นแก่ตัวอย่างแม่มายก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะมีใครเข้าข้างหรือว่าเชื่อหรือเปล่า ส่วนพี่ เราไปหย่ากันเถอะมายจะหย่ากับพี่ สิ่งที่พี่ทำ มันน่าขยะแขยงมากเกินไป แล้วบ้านหลังนี้ มันก็เป็นบ้านที่พ่อของมายซื้อให้ก่อนที่มายจะแต่งงานกับพี่ เพราะฉะนั้น พี่ต้องเก็บข้าวเก็บของของพี่แล้วก็ย้ายออกไปให้เร็วที่สุด วันนี้เนี่ยพี่รีบพาน้องสาวกับแม่ของพี่ออกไปจากบ้านมายเดี๋ยวนี้เลย
นี่มาย แกกล้าไล่แม่ผัวแบบนี้เลยเหรอ แกนี่มันอกตัญญูจริงๆเลยนะ
ใช่พี่มายนี่มันบ้านสามีพี่นะไม่ใช่บ้านพี่คนเดียวซะหน่อยคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรขนาดนั้นฮะ
ฉันก็พูดไปชัดเจนแล้วนะว่าบ้านนี้เป็นบ้านที่พ่อของฉันเป็นคนซื้อให้ก่อนที่จะแต่งงานกับพี่ชายเธอ แล้วทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ไล่เธอกับครอบครัวของเธอออกไป ถ้าเกิดเธอแล้วก็แม่ยังไม่ยอมออกไปดีๆฉันโทรเรียกตำรวจมาลากออกไปก็ได้นะ
มายใจเย็นก่อนสิ พวกเราเนี่ยก็แค่เดือดร้อนนะ มายอย่าทำแบบนี้เลยนะ
พี่ทีมตัวพี่เนี่ยยังมีหน้ามาพูดแบบนี้กับมายอีกเหรอ ครอบครัวของพี่ทำกับมายแบบเนี้ย มันเห็นแก่ตัว แล้วพี่เนี่ยยังจะกล้ามาขอร้องมายแบบนี้อีกเหรอฮะ พี่ทำกับมายแบบเนี้ยมันทำลายความเชื่อใจของมายไปหมดแล้ว นี่พี่ยังมีหน้ามาขอร้องที่จะอยู่บ้านหลังนี้ต่ออีกเหรอฮะ
นี่มันเมียหรือแม่มดกันแน่เนี่ยพูดจาไม่น่าฟังเลยนะแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยแกไม่เคยเคารพฉันเลยใช่ไหมยายมาย
ถ้าแม่อยากจะให้คนอื่นเคารพเนี่ยแม่ก็ต้องให้เกียรติคนอื่นก่อนนะคะ ไม่ใช่มาทำตัวรีดไถเงินกับสะใภ้ตัวเองแบบนี้
พี่ทีมนี่ตองไม่เคยเห็นเมียพี่คนไหนหยาบคายขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
ฉันเองเนี่ยก็ไม่เคยเจอครอบครัวไหนที่เห็นแก่ตัวมีหนี้เป็นของตัวเองแล้วก็จะมาเดือดร้อนคนอื่นเขาแบบนี้เหมือนกัน
มาย ถ้ามายคิดว่าเรื่องนี้ มันจบลงด้วยใบหย่า งั้นเราเนี่ยรอไปคุยกันในศาลแล้วกัน
นั่นคือสิ่งที่มายต้องการมายพร้อมอยู่แล้ว มายจะเก็บหลักฐานทุกอย่างให้ครบเลยมายจะไม่ยอมให้ครอบครัวของพี่เนี่ยมาหลอกใช้มายอีก
ไม่สักวันหนึ่งแกจะเสียใจที่กล้าทำแบบนี้กับครอบครัวผัวตัวเอง
ไม่ค่ะ มายไม่มีทางเสียใจแน่นอน การตัดสินใจในครั้งนี้ มันคงทำให้ชีวิตของมายหลังจากนี้ดีขึ้นเยอะเลย ดีแล้วล่ะค่ะ ที่ลูกยังไม่คลอด จะได้ไม่ต้องมาเป็นคนในครอบครัวของพี่ ลูก